ความสุขที่แท้จริงตลอดไป นึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สุดมิได้ สมัครเกษตรด้านบัญชี หรือครูบัญชี
ครูมาเชียร์กันแล้วนะคะ แดดร้อน เพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวขอเชิญชมวิดีทัศน์ที่บ้านของเพื่อนๆของเราทั้งเจ็ด
สุขแก่ปวงประชา ให้สามารถเลี้ยงตนเองมีความพอเพียงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
หรือว่ารายรับรายจ่ายของตัวเอง เป็นยังไงครับ ทุกคนถ้าทำได้ เชื่อมั่นเหลือเกินว่า
เราเราจะไปดูซิคุณครูทั้งเจ็ดท่านเนี่ยจะชวนให้เรารวยได้อย่างไร
เรียนผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ แปด ท่านถนอมจิตเท้าแดนคำ ดิฉันในนามของผู้อำนวยการโครงการ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ แปด ท่านถนอมจิตเท้าแดนคำ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในที่เปิดการประชุมสัมมนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องบัญชีชี้ทางรวยช่วยเกษตรกรไทย เข้าร่วมการประชุมสัมมนาเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องนโยบายของรัฐบาล แผนงาน โครงการสำคัญที่เร่งด่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ระดมสมองแลกเปลี่ยนประสบการณ์บัญชีให้บังเกิดผลสัมฤทธิ์ ต้นทุนประกอบอาชีพและในแนวทางการจัดจด เข้าร่วมประชุมสัมมนาร่วมกิจกรรมสำคัญ เก้าสิบเอ็ด คนนะคะ การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึง สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ
วันนี้ มานั่งตรงนี้ในนามของอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะ ต้องแต่งตัวสวยเป็นพิเศษหน่อย เราได้เรียนเชิญท่านอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มาเป็นประธานพิธีเปิด แต่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนของการ แสดงมุทิตาจิตของผู้เกษียณอายุราชการเต็มเหยียดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านอธิบดีค่อนข้างที่จะปลีกตัว ลำบาก เพราะเป็นเดือนของการเป็นการแสดงมุทิตาจิต ซึ่ง ผู้ใหญ่สูงสุดในกรมเนี่ย ก็ต้องหาโอกาสนะคะไปแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมแสดงมุทิตาจิตกับเขาคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณ ก็ให้ความสำคัญ ในเรื่องการของงบประมาณเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของ เป้าหมายที่เรา ได้รับงบประมาณมาในแต่ละปีแล้วไปถ่ายทอดให้เขารับรู้รับทราบนะคะท่านฝากครูบัญชีไว้ตั้งแต่ตอนต้นปีใหม่ ก็คือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับครูบัญชีก็คือบัญชีสามมิติ นะคะบัญชีสามมิติที่ในบอร์ดด้านหลังห้องนะคะซึ่งตะกี้ครูเป็ด ได้เป็นตัวแทนในการ อธิบายชีวิตประจำวันของตัวเองได้ท่านทิบดีท่านก็เชิญชวนนะคะเชิญชวนให้พวกเราทุกคนเนี่ย ได้ถ่ายทอดนำตรงนี้นะคะนำสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับบุคคลทั่วไป ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งปีหรือหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสิ่งไหนที่เราควรจะเพิ่ม สิ่งไหนที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัวครูเองนะคะสำหรับตัวครูนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับ คนเราจะไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง นะคะ ที่หลักๆยังอยู่ทฤษฎีใหม่แปลงใหญ่บัญชีครัวเรือน Agrimap Agrimap
การทำบัญชีนะคะก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะหัวใจหลักสำคัญนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถนำบัญชีนะคะไปประยุกต์ใช้กับตัวเอง
นะดิฉันนางสาวอมรรัตน์ศรีนาคเป็นครูบัญชีดีเด่น ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ดิฉันนางทวีสอดกรรมครูบัญชีอาสา ประจำจังหวัดชุมพรค่ะ
สำนักงานเกษตรไชยาเนี่ยได้มีหนังสือเชิญเข้าให้เข้าร่วมอบรมครูบัญชีครั้งแรกรู้สึกว่าจะเป็นโรงเรียนสุราษฎร์ธานีก็ไม่ปฏิเสธหน่วยงานไหนทั้งสิ้นในการมีหนังสือเชิญ
เป็นผู้นำไหมนี่ไม่นานนะ นะโอเคซึ่งที่ได้เอาไข่ซอสลูกอะไรกัน ไข่เค็ม อ่ากินไว้เร็ว อ่าลูกกี่บาท นานเห็นไหมเราเพิ่มกี่ลูกเลยตกลง สามตกลงเป็นไข่เค็มกี่หน่วย อ่าค่ะ
ใจนะครับของบัญชีอาสาของจังหวัดภูเก็ตนะครับเกิดขึ้น จาก หลักคิดทางบัญชีนะครับกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้ผมได้รับการอบรมจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานตรวจบัญชีจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ต่อนะครับรู้ว่ามัน รู้หนี้สินของเรานะครับรู้ว่าเราจะใช้หนี้สินใช้อย่างอย่างไรนะครับเราจะฝึกนิสัยในการใช้เงินนะครับมีวินัยนะครับ
หลักคิดเบื้องต้นนะครับของผม อันดับแรกนะครับ เราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าคือใคร ตัวของเราเองเราเป็นเกษตรกร ซึ่งฐานะไม่ใช่ร่ำรวยเท่าไหร่ ไม่ถึงกับจนแต่ไม่ถึงกับร่ำรวยนะครับ
นี่ ก็ เขาคุยกันหมดแล้วนะเรื่องทีนี้พูดใต้นี่เขาคุยกันเรื่องทำเศรษฐกิจพอเพียงทำ ไล่ๆรูปแบบนี่ก็อ้อยจะคุยเรื่องอ่าการทำยังไงให้เขายอมรับในการทำบัญชี
นะขายแตงกวาใต้จิ้มอะไรนะเป็นแปลงผักเนี่ยสามารถไปดูงานได้เลยบ้านหนองผักหนามกลุ่มนั้นเป็นวัยรุ่น แล้วก็พลิกชีวิตเลยจากจากแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า